พี่น้อง <coughs> พี่น้องสสวัสดีค่ะ สวัสดี Good morning Good morning everyone everybody พี่น้องมันตอนเช้าขึ้นมากิจกรรมกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของข่อย ก่อนสิไปทำงานก็คือล้างหน้าล้างตาแล้วก็มาล้างหน้าล้างตาแล้วก็มากินที่ค่ะ พี่น้องกินคอลลาเจนค่ะพี่น้องบ่ทันกินหลายเดี๋ยวมันสิหมดคอลลาเจนเนาะค่ะส่งคอลลาคอลลาคอลลาเจนกิน ก่อนจะไปทำงาน คอลลาเจนก็ส่งแล้วนี่กินเลยค่ะ ถ้าสั่นมันสิบ่ได้ประสิทธิภาพ ร่างกายเฮานี่คือสูตรนอนเด้อค่ะพี่น้อง ผมเผาบ่ต้องหวีค่ะ อันนี้คือ ขั้นต่อไปคือกาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้อง สุขภาพอีหลีค่ะบ่มีน้ำตาล ถ้าใส่แทนนมก็คือไอ้ผงถั่วเหลืองค่ะหญ้าหวานข่อยบ่กินพี่น้องมันมันเป็นหวานหวานเหลี่ยมๆไงดอกข่อยเคยกินแล้วค่ะ มันบ่อันนี้ มันบ่ work มันเป็นหวานหวานเหลี่ยมข่อยก็เลย ไม่น้ำดีกว่า ไม่น้ำตาลดีกว่า ระหว่างเฮ็ดกาแฟกะจิบคอลลาเจนเอาน้ำมาส่งใส่กาแฟ ประมาณร้อยมิลลิลิตรก็ประมาณร้อยมิลลิลิตรอย่าให้มันจางอย่าให้มันโคกเข้มแห้งพี่น้องกาแฟเข้าเจ้าอาราบิก้าพี่น้องหอมหอมบำรุงกับมันเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพค่ะสำหรับพวกผู้บ่เลือกวัยดอกพี่น้องวัยหนุ่มสาววัยสามสิบสี่สิบขึ้น กินได้หมดยังคนอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นกิจวัตรประจำวันพี่น้อง ของข่อย หลังจากอันนี้แล้วก็นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งสมาธิจักสี่ห้านาทีอันนี้เป็นกาแฟอื้อหอมเติมน้ำผึ้งน้ำผึ้งครึ่งช้อนชาผึ้งแบบดีนะคะ ไปซื้อมาจากสวนเข้าเจ้า
Noi.
อ๋อ
Kan jag prata med dig nu lite eller?
แฟนข่อย แฟนข่อยมาล่ะค่ะพี่น้องค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินกาแฟก่อนค่ะ